Luuk Jah Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะชวนน้องๆมาทำของใช้น่ารักน่ารักกันค่ะ วันนี้ก็จะมาทำที่ใส่บัตรมุ้งมิ้งลายน้องชินนามอนค่ะ พี่ลูกจ๋าชอบน้องชินนามากๆเลยค่ะ ไหนใครชอบน้องชินนามอนเหมือนพี่ลูกจ๋าบ้าง อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็ประกอบไปด้วยที่ใส่บัตร กาววิปครีม ไม้ไอติม และก็อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องใส่หัวบีบกาววิปครีมของเราก่อนค่ะ เวลาบีบออกมาจะได้มีลายสวยๆ แล้วก็มารองพื้นบัตรของเรากัน ค่อยๆใช้ไม้ไอติมเกลี่ยเกลี่ยให้เรียบเลยนะคะ แล้วพี่ลูกจ๋าก็จะเอาตุ๊กตาน้องชินนามอนมาวางไว้ด้านใน และโรยด้วยขนมของเล่นไปนิดหน่อย แล้วก็ทำการบีบขอบด้านข้างให้สวยงามค่ะ แต่จริงๆแล้วเราค่อยๆมาตกแต่งหลังจากบีบขอบทีเดียวก็ได้นะคะ แต่พี่ลูกจ๋าอยาก challenge ตัวเองก็เลยใส่ลงไปเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วพี่ลูกจ๋าไม่ได้อยาก challenge อะไรหรอกค่ะ พี่ลูกจ๋าลืมคิดไปอะ การแต่งขอบของพี่ลูกจ๋าก็จะบีบให้เป็นรูปหัวใจสลับกันแบบนี้เลย บีบกาววิปครีมให้ครบทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็มาตกแต่งกันค่ะ ใส่หัวใจลงไปตามด้วยขนม น้องดาวหลับปุ๋ย อุ้งเท้าน้องหมา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการโรยขนมตกแต่งไปเลยค่ะ เราสามารถใส่เป็นพวงกุญแจได้ด้วย เป็นไงคะ น่ารักถูกใจน้องๆไหมเอ่ย ครั้งหน้าพี่ลูกจ๋าจะมาทำอะไรสนุกๆกันก็อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน